เอาแล้วครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมทุกคนโอเคหลักๆเลยนะครับผมทุกคนก็คือปืน M60 นะครับผมในคลิปนี้ที่ว่าเราจะมารีวิวเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขามีการปรับแต่งมันมาก็คือเขา nerf มันแค่ในส่วนที่ว่าให้มันเจาะ ice wall ช้าลงนะครับผมแต่ผมเนี่ยคนที่เล่นอยู่ประจำจะรู้เลยว่าเฮ้ย damage ปืนหายไปยิงช้าลงนู่นนี่นั่นนะครับผม GM แอบปรับแต่ไม่ได้บอกแน่ผมบอกเลย คือคนเล่นประจำมันรู้มืออะผมทุกคนว่าเฮ้ยถ้าปรับแค่ ice wall คือเจาะ ice wall ช้าลง damage มันต้องเท่าเดิมความยิงก็ต้องเหมือนเดิมปกติผมใช้ skin ตัวนี้อยู่นะครับผมทุกคนซึ่งผมไปเห็นช่องพี่แน็กซียูพี่แน็กบอกว่าพี่ก้าครับลองดูนะตัวไออีโวเนี่ยมันช้ากว่าตัวไฟแล้วนะครับผมทุกคนเห็นเขาบอกว่า M60 ตัวไฟเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับผมเพื่อนๆซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเพราะอะไรเพราะมันก็ลั่น2เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะผมว่าเฮ้ยไอตัว EVO กับตัวไฟเนี่ยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูในโซนก่อนโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าโซนนะครับผมพี่ก้าลองยิงให้ทุกคนดูนะ ระยะเวลากว่าจะสังหารนะครับผมทุกคนนี่ระยะเวลาสังหารนะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึง แต่รอบแม่งไม่เท่ากันผมทุกคนเราต้องยิงจุดเดิม 0.72 นะครับผมเดี๋ยวย้ำก่อน 0.72 นะครับผมทุกคนดูนะ 0.72 นะครับผมเรายิงตรงกลางหน้าอกตรงนี้นะครับผม ลองนี้ดิ โอเค อันนี้ทีนึง 0.72 นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวไฟนะครับผมเพื่อนๆคือการทดสอบของผมเนี่ยจะเป็นเลเวล1หมดเลยจะไม่ได้อัพใดทั้งสิ้นนะครับผมทุกคนในจุดเดิมนะ 0.69 0.69 0.69 นี่ลั่นเท่ากันนะลั่นเท่ากันนะครับผมทุกคนลั่น2เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองให้อันนี้คือเราให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยมันเร็วกว่าหรือมันช้ากว่า เดี๋ยวบางคนอาจจะงงพี่ก้าระยะมันมีผลหรือเปล่านี่ผมลงมาไกลๆกว่าเดิมให้เลยนะครับผมทุกคนเรายิงจุดเดิมเลย 0.69 เห็นปะ น่ะ 0.69 GM แอบปรับปืนปะเนี่ย แล้วถ้าผมอัพ3ขึ้นมาล่ะความเร็วจะเท่ากันไหมอ่ะ ดู อ่ะ แล้วใส่เป็น scope 4ให้ด้วยอ่ะครบเซตเลยตอนพิก้าเล่นเลยนะครับผมทุกคนอ่ะนี่เรานั่งใกล้ๆเลยตรงนี้เลย จุดเดียวกันเลยอ่ะ เล็งตรงนี้นะขอบเสื้อ56 56นี่ให้ดูหลายๆรอบ56 56นะครับผมทุกคน3รอบ56หมดนะครับผมไม่มีผิดพลาดแน่นอนฮะ โอเคอันนี้เราเอาตัว EVO ตัวหลักที่เราใช้เมื่อก่อนเลยที่โหดที่สุดที่คนตามหากันนะครับผมนี่อัพ3ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ดู พออัพ3เป็น59เท่ากันนะ อัพ3เป็น59เท่ากันนะ เดี๋ยวผมลองตัวนี้แบบอัพเวล1ให้ดูอีกทีนึงเวล0เลยนะให้ดูอีกทีนึงนะนี่ เห็นไหม72คือถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยตัวไฟเนี่ยจะแรงกว่าจะเร็วกว่านะครับผมทุกคน คิดเอาอันนี้คือ ผมก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันว่าทำไมนะครับผมทุกคนเพราะเขาไม่ได้บอกอะไรมาคือรู้แค่ว่าไอตัวไฟมันดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยแค่นี้เลยผมสรุปให้คร่าวๆเลยนะครับผมแต่ถ้าอัพ3เนี่ยไม่ต่างอัพ3นี่ผมไปไกลๆดูเลยอัพ3นี่ไม่ต่างครับ59เหมือนกันอัพ3ไม่ต่างเลยครับ โอเคงั้นผมก็คิดว่ามันก็เป็นข้อพิสูจน์ให้ได้นะผมบางที skin ปืนเดียวกันนะครับผมแบบลั่น2เหมือนกันเนี่ยพอลองเล่นจริงต่างกันนะครับผมทุกคนอันนี้ก็ต้องรอถามทาง GM นั่นแหละว่ามันคือยังไงนะครับผมทุกคนนะแอบปรับอะไรหรือเปล่าแล้วไม่ได้บอกหรือไป nerf ปืนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเจ้าตัว EVO ของผมเนี่ยก็สุดแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าพี่ก้าเล่น EVO นี้มาตลอดผมเรียกว่าโหดสุดๆนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะ skin หรือเปล่านะครับผมทุกคนมาแล้วครับนับก็รอบนี้เราต้องขอโชว์เฟี้ยวหน่อยนะครับผม M60 ไฟซึ่งบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่น M60 ไฟเลยนะครับผมปกติเล่น EVO มาตลอด แต่เกมเนี้ยคงต้องเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ผมแจ้งเรื่องไปแล้วนะผมว่ามันบั๊กหรือเปล่าต้องสอบถาม GM ไปแล้วเดี๋ยวรอคำตอบมานะผมเพราะว่า มันต่างกันจริงๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ลั่น2แล้วมันจะต่างกันนะครับผมทุกคน อ้าวฝั่งตรงข้ามมี M60 เกิดเดี๋ยวลงไปใหม่ก็ดูว่ามันลงถึงปืนพอดีเป๊ะไอเราไม่ถึงไง มาดิเมื่อกี้เองยิงพี่ไอ้น้อง รอบนี้เกิดหมดแล้วเองอะโดนพี่ยิงแน่ ไม่เรา มันยังไม่เห็นเราเองไม่เรา มันยังไม่เห็นเรา รอดเกือบตายเหมือนกันยิงก็พลาดฮะ เกือบตายเองไอ้กาเอ้ย แต่คนเมื่อกี้ก็เหวออยู่อ่ะคนเป็นผมก็เหวอแหละคนดู เอาเลยเพื่อนซัดกันเลยเพื่อนนัวเลย นั่นแหละเพื่อนนัวเลยเพื่อนนัวเลย ผมไม่เกี่ยวนะผมจะมา M60 พี่พวกพี่ยิงกันไปก่อนเดี๋ยวผมไปหา M60 ก่อนแล้วผมจะมายิงด้วย แต่ผมคงต้องฆ่าตัวเนี้ยถ้ามันยังไม่แบบไปไหนอะถ้ามันอยู่ที่เดิมอะ เพราะมันจะขวางทางเราอะ อย่ามาขวางทางพี่เลยน้องเอ้ย เรียบร้อยแบ่งกันไปแบ่งกันไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงเอ็งเล่นแรงอ่ะเล่นแบบนี้พี่ไม่เล่นด้วยนะทีหลังอ่ะโอ้โหปืนอะไรเนี่ยเอาดิ เอาดิ ยังอยู่อีกเวลาเองอ่ะเอาดิติดตัวไปดิติดตัวไปดิ วิ่งติดตัวไปดิไอ้หนุ่ม ได้บุกสูตรแล้วคุณดูได้บุกสูตรแล้ว อัพสอง อัพสองไป เฮ้ยกว่าจะได้ปืนเล่นเอาเหนื่อยเลยผมทุกคน อุ้ยมันยังเอาผมอีกนะน่ะ คือไม่จบ อุ้ย
Double kill.
ขอพี่ขอจังหวะนี้พี่ขอไอ้น้อง นี่ก็มาชิดผมตอนไหนแล้ววะเล่นผมเกือบตายเหมือนกัน หมวกนี่ถึงกับบินเลยครับผมนะโชคดีที่ว่าเราใช้สัตว์เลี้ยงโบลิ่งนะครับผมหมวก3กอ3เราจะไม่มีวันพังนะครับ เอาเป็นว่าช่างไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันผมนะเราเข้าวงก่อนต้องรีบฟาร์มก่อนหาของให้มากที่สุดครับ เฮ้ยคุณดู ตั้งไอ้วอลก่อนเลยครับ มี skill ครับผม เรามี skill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 
Triple kill.
เรียบร้อย โทษไว้น้องเองใช้ไม่ทันหรอกฮะล่างปงล่างปลอมอะไรน้องเจอไอริสเข้าไปก็จบหมดอ่ะแค่นั้นแหละ ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนวะไอ้ตัวนี้มันยิงผมมาหาไม่เจอเลย โอ้ไอ้หนุ่มนี่ก็เกลือว่ะคนดูเฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันยิงดีกว่าจริงๆว่ะคนดู อัพ3แต่ระยะเวลามันดูเท่ากันนะ เฮ้ย ตอนผมไปเล่นในตอนอีโวอ่ะผมเลิกเล่นเลยนะครับผมใน stream เนี่ยหลายๆคนน่าจะเห็นกันว่าพี่ก้าแบบไม่จับ M60 อีกเลยนะครับผมเพราะมันกระโปงขึ้นจริงๆครับ มีรถขับไปครับผมทุกคนนะคันหนึ่งครับ เป็นรถกระบะซิ่ง น่าจะเป็น all new ควันดำครับ โอ้โหรถไม่ระเบิดรอดไปได้อีก ไม่ตายเถอะ แล้วก็โจดโจมตีกันแล้วครับ ลงมานัวกัน จังหวะนี้ ตัวขวาก็มาอีก เอ้ยเอาว่ะไอ้วงถูเราเกิดแล้วก็ดู เฮ้ยอันนี้ได้คิวเราว่ะ อ้าว <laughs> มีคนล้านไปล้านกันมาผมทุกคน สรุปไปสองตัวที่ตายหมด ใครเอาคิวเราไปวะ ตัวซ้ายเหรอ เฮ้ยแล้วใครล้านเราอ่ะคนดู จากทางไหนอีกอ่ะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีนะ จุกรู โอเคนะมาสกิมีตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราขอดูด้านหน้าเราก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ้าตูดพี่น้องเกรงจ้องจะล่อตูดพี่เหรอ เรียบร้อยดีเวฟบูนี่แหละตัวนี้แน่ที่รัดศพผมอะผมจำชื่อได้เวฟบูเนี่ยโทโบเนี่ยเรียบร้อยโทโบไหมล่ะนอนเหงาเลยดิ เออว่ะกระบอกนี้ยิงดีกว่าจริงๆผมทุกคนใครที่เล่นใน60นะครับผมลองเปลี่ยนมาเล่น skin ไฟดูนะครับผมทุกคน จากที่ว่าเมื่อก่อนเราเล่น skin EVO อยู่นะครับผมอันนี้ดีกว่าจริงๆครับเห็นชัดเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นใครอ่ะ โยนยิงจากทางไหนเนี่ย ไม่รู้เลยเนี่ยทางไหนยิงกูมา อ๋อตัวข้างหลังครับ เรียบร้อย เอาแล้ว M60 ผมได้กลับมาเกิดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหน้า M249 อยู่ไหนวะหลังคาเหรอ ขึ้นหลังคาเหรอจะดีใส่ใครจะดีใส่ใครจะดีใส่ใครฮะอ้าวสวย เลือดหมดหลอดอ้าวเรียบร้อยผมทุกคนครับโดนผมซัดเข้าไปแล้วเขาดีดไปติดต้นไม้แล้วก็โดดตกลงมาตายโอ้เพื่อนเอ้ยหน้าหนาแท้ ชีวิตเอง แต่ด้านหน้าเรายังไงดีเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม โอ้ว่ะกระบอกนี้ยิงดีกว่าจริงว่ะตอนแรกผมไม่เชื่อพี่แน็กไงผมทุกคนแล้วพี่แน็กเข้าดิสมาบอกว่าให้กล้าลองดูก่อน พี่แน็กผมเชื่อพี่แล้วพี่ เจมต้องให้คำตอบผมนะเรื่องนี้นะ nerf แอบเป็น nerf ปืนผมหรือเปล่า skin ผมหรือเปล่าคือคุณจะแคมป์แบบคุณไม่ออกมาวัดกันเลยเหรออุ้ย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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอวะ เกือบตายเลิกลักไปไหนฮะ เราก็อยู่ในวงเอาดิเขาก็อยู่ในวงเอาดิ จะเอายังไงกันล่ะ วงบีบเด้อวงบีบเด้อแล้วเรามีเจาะไอวอลไงจังหวะนี้หนีกลับเข้าบ้านเกือบไม่ทันนะผมทุกคนนะ ต้องกลับเข้าบ้านไปก่อนเลยครับเจอเจาะไอวอลเข้าไปครับ แล้วจะทำยังไงต้องลงนะครับต้องลงครับตอนนี้ต้องลงเรียบร้อยไม่รอดนะครับผมทุกคนM60เรากลับมาพังงานแล้วครับผมต้องใช้ skin ตัวนี้เท่านั้นผมทุกคน โอ้ว่ะ เอาเรื่อง ฝุดๆเลยโอเคครับก็พี่ก้าทดสอบให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมทุกคนนะโทษทีนะไอภาพขอบมันอาจจะยังแบบว่าแบบใหญ่ไปหน่อยพอดีพี่ก้าลืมขยายจอลงมาให้นะผมเลยดูภาพแปลกๆนิดนึงนะครับผมทุกคนแต่ก็คือผมแนะนำว่าถ้าใครจะเล่น M60 ต่อนะผมให้เล่นลายไฟนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัว EVO เนี่ยน่าจะบั๊กนะครับผมทุกคนซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ผมแจ้งเรื่องมาให้แล้วเดี๋ยวไงรอคำตอบกลับมานะครับผมทุกคนโอเควันนี้ผมขอตัวกลับลาเพื่อนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ